ชนาธิป นะครับให้ที่แอสซันโลเปส แล้วเกี่ยวบอลเล่นต่อครับชนาธิปทางขวามีลูกัสเฟรนเดสไม่ให้ครับกลับไปที่แอสซันโลเปสโลเปสยิงด้วยซ้ายติดล็อกไอจีซิงะ ให้ไปที่ชนาธิปยังคลองบอลได้แต่พลิกไม่ได้ครับพลิกได้ครับเจชนาธิปให้ไป จังหวะสองเป็นของทานากะข้ามหลอกเสือครับโคมาอีก ชนาธิปหักกลับมาโคมาอีกแต่งเข้าซ้ายยิงลูกนี้ติดบล็อกแล้วเคลียร์ทิ้งไปได้ครับรอดไปครับแลกกันปักหาแล้วครับซัปโปโรเจชนาธิป คลองบอลแล้วปั่นดี โคมาอีเบิ้ลลูกนี้ลึกเกินไปนะครับจิ้มทิ้งไว้ ทุ่มเร็วครับแม่จับบอลห่างตัวอย่างโอแจซุก เป็นบอลของซัปโปโรนะครับ เจชนาธิป เลี้ยงห่างตัวไปนิดเดียวนะครับ เล่นกับเจชนาธิปวนหนึ่งรอบให้มาที่ไอซันโลเปสทิ้งโดนล้มผู้ตัดสินบอก มิยาซาวะมาที่เจชนาธิปทางซ้ายมีตัวเติมครับ ไดกิซึงะ ตัดเข้าในซึงะยิงด้วยขวา ชนาธิป สู้ความแข็งแกร่งไม่ได้ครับโคแจซุกเปียดแย่งไปได้เป็นกับเจชนาธิป เจชนาธิป ลากตัดเข้าในชนาธิปมองทางขวา ช่องตันไปหมดครับ จีเลยครับเอาละครับ ชนาธิปหมูช้าไปนิดเดียวนะครับโดนจิ้มเหมือนเตะกลับไปให้กับมิเชลังเยลัก
เข้าไปแล้วก็เป็นมูคานาซากินี่แหละครับจะขึ้น โขกแย่งกับแนวรับของซา อยู่ รอ
ชนาธิป ยังแหวกไปครับจิ้มมาสวยนะครับเจโบทลอยของซันโลเปสให้มาที่เจชนาธิปหมุนหนึ่งรอบแล้ว อ้าวไม่ฟาวด้วยครับจังหวะนี้ให้มาที่เจชนาธิป เปิดมา แอสซันโลเปสครับ
ที่โล่งไปก็คือยูตะทานากะ
ใช่ครับชนาธิปลุยขึ้นมา ให้กับลูคัสเฟร์นันเดส ยาสวะให้ไปที่เจชนาธิป ลากเข้ามาหลบสวยครับครับชนาธิปไปได้ครับชนาธิปลากเข้ามาล้างก็ยิงไม่ยิงแล้วโดนแย่โดยมารุยามะโอ้โหบอลมาที่เจชนาธิปให้กับเจโบทอยดักลัดแล้วยิงลูกนี้โอ้โหข้ามคานเลยครับ บุกเพลินๆไม่ได้นะครับซัปโปโรอาแล้วครับเจชนาธิปลาก เข้ามาให้มาที่เจโบทอยทั้ง เป็นชนาธิปออกโอ้โหนึกว่าเกมนี้จะเล่นครบ90
ชาทิพย์
นาทีนะครับเจชนาธิป
ก็กลับว่าไม่ครบนะครับอย่างนี้